สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HarpyNest แล้วก็อยู่กับดิฉันฮอตอีกเช่นเคยนะจ๊ะ คลิปนี้ฮอตจะพาไปตะลุยกิจกรรมอีเวนต์ในช่วงนี้เนาะซึ่งก็คือ เป็นอีเวนต์ประจำตัวละครใหม่ yatonokami นั่นเองนะคะ Redmoon Thrillers เนาะ ช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงที่ทุกๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วคือลงฟาร์มแต้มกันกระจายนะคะ แต่จะมีปัญหานั่นก็คือทีมที่ใช้ในการลง dungeon เนาะมันจะแบบว่าใช้เวลานานนิดนึงถ้าเราไม่ได้จัดทีมดีๆนะคะ ซึ่งเขาก็มี trick แนะนำทีมต่างๆเนาะสามารถใช้ได้หลากหลายทีมเลยว่าจะเป็นทีมตีแจม ทีม เอ โอ อี ตีหมู่นะคะ ประมาณนี้เนาะหลักๆ เพื่อที่ทำให้มันจบได้ไวภายใน สิบ turn ถ้ามันเป็นเช่นนั้นนะคะ กดไปที่ Night Thrillers ค่ะ คือจะเป็นหน้าที่เราลง dungeon
あんたの物語は
เก็บ ฟาร์มแต้มต่างๆเนาะ
これで終わりだよ。
สังเกตไหมคะมันจะมีดอกสีแดงตรงนี้เนาะเป็นดอกไม้แดง สองทับห้าก็คือถ้าเราสามารถจบภายใน สิบ turn ได้นะคะ ห้า ครั้งเราจะได้ของรางวัลพิเศษเพิ่มเติมเนาะซึ่งก็ถือว่าทำให้เราฟาร์มคะแนนอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำทีมจบใน สิบ turn ได้อาจจะเป็นเรื่องดีมากๆเลยเนาะ คลิปนี้เขาก็จะมาแนะนำทีมที่ใช้เล่นนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าทีมนี้มันจะค่อนข้างเหมาะสำหรับผู้เล่นที่อยู่ในช่วง late game หรือเล่นมานานแล้วนิดนึงเนาะเพราะมันใช้ตัวละครที่ใหม่แล้วก็มิตามะค่อนข้างที่จะจัดแบบลึกๆมากเลยทำยากนิดนึงเนาะแต่ก็จะไม่ได้ยากมากนะคะ เพราะว่ากิจกรรมพวกอีเวนต์อะไรพวกนี้เขาก็จะมี buff ช่วยอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่ม critical หรือว่า crit damage แล้วก็เสริมพลังต่างๆทำให้เราสามารถจบ dungeon ได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวไปดูชิกิมิกันเลยว่าใช้อะไรบ้างเนาะ เขาขอเปิดด้วยตัวแรกเลยนะคะ ที่จะเป็นตัวแจกไฟนั่นก็คือคางูยะนะคะ ได้ใช้ในอีเวนต์นี้เนาะ น้องสามารถเติมไฟได้ดีค่ะ เติมไฟที่ขาดทำให้เซตทีมจบได้ไวใน สิบ turn นะคะ ใส่เป็นนกฟ้าเลย ไม่ต้อง speed ไวก็ได้ค่ะ ใส่เป็นเลือดอะไรก็ได้ก็ได้เพราะว่า ศัตรูศัตรูเนี่ยจะไม่ได้ตีเราเนาะถือว่าตีก็ไม่แรงนะคะมอนใน dungeon นี้ไม่โหดนะคะ ประมาณนี้ ตัวต่อไปเป็นตัวที่เรียกว่าจะต้องมีเลยแล้วก็จำเป็นสำหรับในการ burst damage นะคะโชคุเรค่ะ ใครที่มีโชคุเรเนาะได้ใช้ต่อจากนี้ไปน่าจะใช้ใช้เยอะมากแน่ๆ เพราะว่าเขามาช่วยในการ burst damage ได้รุนแรงมากจริงๆค่ะ จากการสะสม damage เนาะ เซตมิมาที่ใช้นะคะให้ใส่เป็นเซตสามคู่ที่บวก Attack Bonus ไปเลยเนาะ มันก็ทำให้โชคุเรเนี่ยมี Attack ที่เยอะนะคะ เวลานำไปคิดคำนวณ skill เนี่ยเขาใช้ค่า Attack เนาะที่โชคุเรมีนะคะ เราถึงใส่เป็นคู่ สาม Attack Bonus นี้ไปเลยจุกๆนะคะ ช่องสองอ่ะ ไม่ต้องใส่ speed ก็ได้นะคะ แต่ให้ speed ไวกว่าตัว damage ซึ่งก็คือจะแนะนำต่อไปนี้นั่นก็คือ ทามาโม เอส พี ค่ะ ในครั้งนี้เนาะทามาโม เอส พี จะมาเป็นตัวเปิดก่อนนะคะ ใส่เป็นพูดเงาแล้วก็เซตรองเป็นบอส Ghostly Songstress นะคะหรือโออีรันนั่นเองนะคะ speed ก็ไม่ต้องไวมากแต่ให้ไวกว่าเซเมก็ได้เพราะว่ามันจะไม่ต้องการ buff เซเมก็ผ่านนะคะ แต่มันก็จะมีถึง turn เซเมอยู่ดีแหละในทีมฮอตนะ แต่ก็ทำประมาณนี้เลยนะคะ สังเกตว่า critical เราไม่ทำถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะอะไร เพราะว่ากิจกรรมนี้เขามี buff ช่วยบวกตัว critical นะคะ บวกหลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบวก crit damage ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวโบนัสที่ใช้นะว่าใช้อะไรบ้างนะคะ แต่ในการจัดมิตรมาเนี่ยก็ทำ crit ไปแค่ แปดสิบ up ก็พอเนาะ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง อย่างนี้นะคะ crit damage เราก็จะได้ยัดไปจุกๆเลย ตรงนี้เขาก็ทำได้ถึง สองร้อยแปดสิบเก้า เนาะ ตัว damage ปิดนะคะเป็นอาชูราเนาะ มันจะแปลกๆนิดนึงนะครับ ปกติอาชูราจะเป็นตัวเปิดใช่ไหมแต่คราวนี้มาเป็นตัวปิดนะคะฮอตใส่เป็นพูดตาเดียวนะคะ แต่ไม่ได้ลองเซตอื่นนะว่าฮาริออนนาหรือว่าเคียวโคดเนี่ย damage มันจะปิดพอไหมฮอตก็เลยเลือกเป็นพูดตาเดียวไปเลยจบๆ เพราะว่าตอนที่ทำ เอส พี เปิดเนี่ยเลือดศัตรูมันจะลดไปเยอะละ พูดตาเดียวก็จะ boost damage ได้เนาะ เพราะพูดตาเดียวจะตีแรงขึ้นถ้า เอช พี ของศัตรูน้อยลงเนาะ ก็เป็นเซตนี้นะคะ ก็บอสลองเป็นโอโรกุโระเนาะ เซตคู่ cri cri จริงๆไม่ต้องทำถึงร้อยก็ได้นะ อย่างที่เขาบอกเซตนี้เขายัดไปร้อยแล้วก็เลยใช้ใช้เซตนี้เพราะเซตนี้มันผ่านไปแล้วขี้เกียจจัด บอกว่ามิตามะตอนจัดทีมนั้นคือปวดหัวมากย้ายไปย้ายมาเนาะให้ speed รองต่อจากทาโมโมนะคะ เพราะอาชูราจะเป็นตัวปิด damage เนาะ ตัวที่ห้านะคะตัวสุดท้ายจริงๆมันจะไวกว่านะ ไวกว่าทาโมกับอาชูราเพราะว่าต้องปักดอกโบก่อนก็คือไทชาคุเทนเนาะจะเป็นตัวมาช่วย boost damage นะคะ ใส่เป็นเคียวโคสึเนาะ attack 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 ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ให้ไวกว่าทาโมแล้วก็อาชูราเนาะประมาณนี้นะจ๊ะ ต่อไปเรื่อง buff นะคะ กดที่ Night Ceremony เนาะตรงล่างชิกิมิตรงนี้ จะเป็นหน้าที่เราสามารถอัพ buff พิเศษต่างๆ เพื่อที่มาช่วยให้ทีมเราเนี่ยเคลียร์ได้ไวยิ่งขึ้นแล้วก็เก่งมากๆยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งพอเราฟาร์มไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้อัพเต็มหมดเนาะก็คือคะแนนมันเหลือมากอย่างฮอตก็เหลือเป็น สองร้อยเลยแต่อัพเต็มหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะมาบอกอ่า skill ที่ใช้อัพเนาะว่าต้องใช้อะไรบ้างนะคะ ก็คืออันแรกเราจะใช้ First Ancestor Blessing อ่ะอันแรกเลย ตัวนี้นะคะที่มันจะช่วยบวก critical ที่ฮอตบอกว่าทำไมถึงเราอ่าไม่ต้องทำถึง cri ร้อยนะคะตรงนี้มันบวกให้เลยเนาะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะก็มี crit damage เพิ่มเติมด้วยเนาะตัวนี้ก็อัพเต็มไปเลยนะคะ ต่อไปก็อัพขึ้นมาแถวกลางนะคะ เราจะได้ใช้ตัวสุดท้าย Grudgeful Vengeance นะคะ ตัวนี้เนาะมันจะทำให้ damage ที่เป็นเป้าเดี่ยว Single Target Damage เนี่ยมันจะ Splash Damage ก็คือแทบจะกลายเป็นท่า เอ โอ อี หมู่ไปเลยเนาะก็คือ skill ของทาโมโมนั่นเองนะครับ skill ทาโม เอส พี เป็น skill เดี่ยว แต่มันจะมีผลจากตัวนี้ทำให้มัน splash ตัวอื่นก็จะโดนเกือบหมดทุกตัวนะคะ ก็ใส่เป็นตัวนี้เป็น skill ที่ สอง ต่อไปไปสายบนนะคะอัดอัดอัดข้ามไปนะครับอันสุดท้าย Dominant Power เนาะตัวที่ทำให้ damage นะคะ ช่วงใน turn แรกเนี่ยมันแรงขึ้นนะคะ สามารถ burst ได้จุกๆ ก็อัพเต็มไปเลย Dominant Power เสร็จนะคะ อ่ะลืมข้ามอันที่สามไปได้ไง The Conquering นะคะ ก็ใช้เซตนี้ด้วยมันจะลด Defense ศัตรูเนาะนะคะ ใช้สี่อันนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่นะ ใครดูไม่ทันก็กด stop เอาเนาะประมาณนี้นะจ๊ะ มาเดี๋ยวเขาจะไปลง auto ให้ดูเนาะว่า speed เซตทีมอะไรเงี้ยเวลาลงจริงเป็นยังไงเนาะอ่าแต่วันนี้เขาใช้คะแนน ไม่ใช่ใช้คะแนนใช้แต้มที่ลงแบบเก็บคะแนนนะหมดละ เดี๋ยวจะเปลี่ยนไปใช้อ่าซูชิลงให้ดูนะคะ
あんたの物語はこれで終わりだよ。
อ่าเริ่มมาก็จะเป็นโชคเล buff ให้ทาโมอัตโนมัติลืมบอกว่าทาโมเนี่ยเราต้องทำให้ crit damage เยอะสุดนะคะโชคเลจะได้ไล่ใส่ทาโมเนาะแบบ auto เลยอ่าเปิดบึม damage splash อาชูราก็จะกระโดดต่อนะคะบึมจบเลย หก turn นะคะ สามารถจบได้เลยเนาะถือว่าไวมากๆเลยทีเดียวเนาะทีมนี้นะคะถ้าช้าสุดเนาะจากที่ auto มาประมาณ สองสาม วันเนี้ยคือจะเก้า turn ค่ะเก้า turn คือช้าสุดไม่เกินสิบ turn แน่นอนนะเพราะลองมาแล้วนะคะ ถ้าไวสุดก็คือเมื่อกี้เลยหก turn นะระเบิด ถ้าบางทีมันระเบิดแบบจบไม่หมดเนี่ยก็จะวนกลับ turn มาถึงทาโม เอส พี อยู่ดีเนาะทาโม เอส พี ก็จะเก็บใน turn ที่เก้าพอดีก็ไม่เกินสิบ turn อ่าเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะอ่าโชโกเลก็จะไล่ใส่ทาโมเลยอัตโนมัติเพราะว่าทาโม crit crit damage เยอะสุดไทยสาก็จะปักหัวตัวบอสแล้วเลือดเยอะสุดอ่าเห็นไหมจะเหลือใช่ปะ
月の光よ、我らを照らしたまえ。
ใช้เฟสใช้ชะแล้วก็ turn ที่เก้าทาโมก็ปิดอยู่ดีเห็นไหมไม่เกินสิบ turn นะคะ ก็ประมาณนี้เลย ถ้าใครมีตัวละครตามนี้ก็ลองไปจัดดูกันได้นะคะ แล้วก็การฟาร์มคะแนนเนี่ยมันจะฟาร์มได้ถึงวันพุธหน้าเนาะไม่แน่ใจว่าฟาร์มได้ต่อไหมแต่ก็คือพุธหน้าเนี่ยตัวบอสยาโตะบอสใหญ่จะมาวันพุธเนาะวันที่สองกุมภาพันธ์เองนะคะ แต่ก็น่าจะมีฟาร์มคะแนนยิบย่อยต่อแหละเนาะแต่ช่วงนี้ก็จะใช้ทีมแบบนี้ฟาร์มไปเรื่อยๆแล้วก็มารอดูกันว่าพุธหน้าเนี่ยจะมีอะไรนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง HarpyNest กันด้วยเนาะจะเป็นกำลังใจให้มากเลยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าสวัสดีจ้า